สวัสดีครับ อันนี้ผมเห็นว่าเป็นทางคอร์ดที่น่าสนใจ แต่จริงๆแล้วก็คือสิ่งที่ต้องการจริงๆเนี่ยผมต้องการมาโฟกัสที่คอร์ดนี้นะครับ คอร์ดนี้ ถ้าอยู่ในตำแหน่งเนี้ยหรือว่าคีย์เนี้ยนะครับ เราจะเรียกมันว่าคอร์ด C minor นะ คอร์ด C minor ก็ใช้ ตัวเล็กนะครับ คอร์ดนี้คือคอร์ดที่1ครับของคีย์ F นะครับ คอร์ดนี้ก็เป็นคอร์ดที่2คอร์ดนี้คอร์ดที่3ตอนนี้มีคอร์ด F major 7 G minor 7 A minor 7 แล้วก็ B flat minor 7 นะครับ ผมหาสีเข้มๆก่อน คอร์ดที่1เนี่ยเป็น F มันก็จะเป็น F major scale นะ ผมเปลี่ยนอันนี้ให้ชัดขึ้นหน่อยดีกว่า F major scale นะครับ คอร์ดที่2เนี่ยก็จะเป็น G Dorian คอร์ดที่3เป็น A Phrygian ครับ ทั้ง3สเกลนี้ก็คือ F major scale นะครับ สเกลเดียวกันเลย วงเล็บไปนิดนึงก็ได้ ตรงนี้ก็ถ้ามันเป็น2ของ3ของ F major scale ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรต้องคุยกันละ ทีมาดูตรง B flat minor 7 ครับ อันนี้สำคัญมาก ก็ มันโผล่มาในตำแหน่งที่ไม่ได้มีอยู่ในคีย์ F major ใช่ไหมครับ มันก็คือเป็นตำแหน่งที่เขาเรียกกันว่า 4 minor ทีเนี้ย เดี๋ยวผมลองวิเคราะห์แบบ ความเป็นไปได้ของมันทั้งหมดเลยนะ คือช้อยแรกเนี่ย ผมยิงมานี่นะ ช้อยที่1ผมมองว่ามันเป็นคอร์ดที่6ของ ของ D flat major scale นะ มันก็จะกลายเป็น B minor scale B flat minor scale นะถ้าเรามองว่าเป็นคอร์ดที่6นะ ผมใส่ไปว่าอย่างนี้ B flat minor scale นะครับ B flat minor scale เนี่ย ถ้าเราอยากรู้ว่ามันมีโน้ตอะไรบ้าง ผมมีแนวคิดแบบนี้ครับ มีหลายวิธีคิดนะครับแต่ผมขอเลือกวิธีนี้ก่อนใส่ไปเลย C B C D E อันนี้ใส่ไม่ได้สนระยะห่างนะครับ แค่ต้องการใส่ตัว B ถึงตัว B ทีนี้ มีวิธีคิดหลายวิธีมากวิธีแรกก็คือมองว่ามันเป็นคอร์ดที่6ของคีย์อะไรนะครับ มันคือคอร์ดที่6ของ B flat นะครับ ของ D flat นะครับโทษที ตัว B flat นี่มันมี flat อยู่แล้วเพราะเราดึงลงมาอย่างนี้ครับ มันคือคอร์ดที่6ของ D flat ทีนี้ผมก็จะไปดูว่าไอ้ D flat major scale เนี่ยมีอะไร flat บ้างแล้วก็เรียง flat ไป มี B flat มี E flat A flat A flat แล้วก็ D flat นะครับ D flat ก็จะไป G flat นะ เท่ากับตอนนี้เราได้คีย์ ได้ D flat major scale แล้วหรือว่า B minor scale นะ เป็นอีกหนึ่งวิธีพิสูจน์นะครับว่า มันใช่ ว่ามันถูกต้องไหมคิดอย่างนี้ก็ได้นะครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่ เดี๋ยวผม เปลี่ยนปากกานิดนึงฮะ ปากกามันต้องใช้แรงกดเยอะไปหน่อย โอเค คีย์ D flat นะครับถ้าผมใส่ D flat เฉยก็แปลว่า D flat major นะครับ เนี่ยเราลองมาดูแบบขนานกันไปก็ได้ว่าคีย์ D ที่มันไม่ flat D เฉยๆเนี่ยมันมีอะไร sharp บ้างนะ มันก็จะมี F sharp ใช่ไหมฮะ กับ C sharp เนี่ย มาดูเราก็จะเห็นนะว่าไอ้ตำแหน่งเนี้ย คือ C sharp กับ F sharp เนาะในคีย์ D คีย์ D flat มันก็ต้อง ทุกตัวมันก็ต้อง flat แล้วไอ้สองตัวนี้มันก็ต้องกลายเป็นปกติ มาดูข้อ2ครับ ข้อ2เนี่ยมันคือคอร์ดที่2ของคีย์ A flat มันก็จะเป็น B flat Dorian นะ B flat Dorian ยังไง ใส่ไปก่อนครับตามสูตรใส่โน้ตให้ครบไปเลย จาก B flat ถึง B flat โทษ A flat นี่ยังไม่ใส่ ผมลอกพื้นไปหน่อย ถ้าเราจำได้ว่า B Dorian เนี่ย มันคือ minor scale flat sharp 6นะ minor scale sharp 6 minor sharp 6เนี่ย เราก็ลอกมาจากบรรทัดบนได้เลยนะ อย่างนี้เราก็ลอกมา สมมุติเราลอก minor scale มาจากข้อ 1 ทั้งหมดเลยนะครับ ผมลอกมาอย่างนี้แหละ นะตอนนี้ก็คือได้ minor scale ใช่ไหมแต่ว่าเราต้องการ minor sharp 6 เราก็นับไปว่าตัวที่ 6 มันคืออะไร 1 2 3 4 5 6 ตัวที่ 6 มันคือตัว G นะครับ sharp 6 ก็แปลว่ามันสูงขึ้นครึ่งเสียงนะ ในที่นี้คือมันแฟลตอยู่ เราก็เอาเครื่องหมายแฟลตออก มันก็จะกลายเป็น G เฉยๆนะฮะ B flat Dorian นี่คือคีย์อะไร คีย์ A flat นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมลองทำแบบกับข้อข้างบนว่า คีย์ A เนี่ย มันมีอะไร sharp บ้างนะ ถ้าเราเป็นคนที่คล่องทาง sharp เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีคีย์ A มันมี3 sharp เนาะ C sharp G sharp อีกตัวหนึ่ง3 sharp เนี่ยมาดูมันก็ เห็นเหมือนกันเนาะ หลักการเดียวกันเลย ที่มันเคยเป็น sharp อยู่พอมันเป็นแฟลตมันก็ต้องถอยไปแล้วแฟลตมันก็โผล่ขึ้นมาครับ choice ที่3นะครับ choice ที่3คือ B flat มันเป็นคอร์ดที่ B flat minor 7 เนี่ยมันเป็น คอร์ดที่3ด้วยนะครับ มันเป็นคอร์ดที่3ของ G flat major นะครับ มันจะกลายเป็น B flat Phrygian ผมใส่โน้ตให้ครบเหมือนเดิมนะ B flat Phrygian คือ3ของ G major ผมใช้วิธีนี้บ้าง ของ G major แต่ว่าเป็น G flat นะครับ คีย์นี้ก็คือคีย์ G flat ใช่ไหมครับ G flat นี่เราสมมุติเราไม่คุ้นใช่ไหมผมให้มองว่า G ครับเนี่ยก็หลักสูตรเดิมนะครับ G คือมี F sharp ตัวหนึ่ง G flat ก็คือต้อง F sharp ทุกตัวเลยเนาะไม่ใช่ F sharp ทุกตัว โน้ตทุกตัวต้องติดแฟลตหมดยกเว้นโน้ตตัว F นะครับ เนี่ยทำไปอย่างเงี้ยมันก็จะได้ B Phrygian แล้วหรือว่า G flat major scale ก็ จริงๆมันก็ยังมีช้อยที่มองไปได้อีกนะแต่ว่าเดี๋ยวผมพูดแค่3อันนี้ก่อนนะเนี่ย ผมกลับมาเขียนโน้ตใน F major scale ให้เทียบดูด้วยนะครับ F major ก็คือ F G A B C D คีย์ F มันคือมีโน้ตแฟลตตัวหนึ่งก็คือ B flat นะครับเนี่ย หมายความว่า3คอร์ดนี้นะครับ ช่วงเวลานี้ก็คือ อยู่ในโลกของ F major ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดเลย ทีเนี้ย ไอ้คอร์ด B flat minor 7 เนี่ย เราจะเลือกอันไหนมาเล่น3 choice เนี่ย ถ้าเรามองด้วยตานะไปเทียบกับ F major เราก็จะเห็นว่า ถ้าเราเลือกข้อที่1 B flat minor scale เนี่ย มันก็จะมีการ action note ที่เยอะเยอะอยู่เลยครับ B flat เหมือนกันทั้ง2คีย์เนี่ยแต่ตัวที่แล้วก็มีตัวที่เหมือนกันก็คือตัว C กับตัว F นะที่เรียกว่า common กันนะ เดี๋ยวผมหาสีแล้วผมโยง นิดนึงเอาสีน้ำตาล ประมาณนี้ ผมจะโยงโน้ตที่มันร่วมกันนะครับทั้ง2คีย์เนี่ย ฟึบ โยงมาอย่าง โน้ตร่วมกันนะ F ที่ร่วมกัน มีโน้ตร่วมกันแค่ ไม่แค่ครับแค่3ตัวนะ มี B flat อีกตัวหนึ่งที่ร่วมกัน อย่างนี้ก็หมายความว่ามีโน้ตร่วมกัน โน้ตที่มันเหมือนกันแค่3ตัวที่มันเป็น common นะ โน้ตร่วม3ตัว ถ้าดูข้อ2ที่เป็น B flat Dorian เราจะเห็นว่า โน้ตร่วมกันเยอะกว่า เยอะกว่ากี่ตัว ตัวนี้ร่วมกัน ตัวนี้ร่วมกัน ร่วมกัน ตัวนี้ด้วยนะครับ root นะครับ เราจะลืมวง root มีโน้ตร่วมกัน4ตัวใช่ไหมครับ ผมเขียนว่า common 4 อันนี้ก็ common ข้างบนก็ common 3ส่วนช้อยที่3นี่ก็คือ โน้ตร่วมนี่น้อยลงไปอีก แปลว่า ตีไปคร่าวๆว่ามันไม่น่าจะเหมาะนะผมคิดว่า ฟังก์ชันมันไม่เหมาะนะอย่างนั้นเนี่ย action ที่มันสวยงามเนี่ยมันก็น่าจะเป็นข้อ1ข้อ2โดยทั่วไปแล้วนะครับโดยธรรมชาติของมันที่มันเป็นเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือจะเป็นข้อ2นะครับ ที่เห็นอยู่ส่วนใหญ่เลยที่เขาใช้กันก็คือจะเป็นข้อ2ทีนี้ มองในมุมมองนี้บ้างครับว่าถ้ามันเป็นข้อ2เนี่ย มันคือคอร์ดที่2ของ A flat ใช่ไหมครับ ผมใส่มาว่าข้อ2นี้นะ เราก็ต้องดูว่าคอร์ด B flat minor 7เนี่ยสามารถเล่น tension ยังไงได้บ้าง เล่นตัว9ได้นะครับ เพราะมันเป็นคอร์ดที่2ตัว9นี่ก็คือโน้ต ในคีย์มันเลย โน้ตในคีย์ของคีย์ A flat นะครับ มาต่อนี่ก็คือมาโน้ตตัวที่11 11ก็ได้นะครับ ทีนี้ตัวสุดท้ายนี่ก็คือเป็น ไฮไลท์ครับก็คือตัวที่13ตัวที่13เนี่ยมันคือตัว6นะครับ มันก็คือตัวที่แบบบ่งบอกว่า โน้ตอันนี้เป็นคอร์ดที่2เป็น Dorian อย่างชัดเจนนะครับ ก็คือ สำคัญมากนะตัวนี้ เนี่ยครับ tension ก็จะเป็นอย่างนี้ก็หมดเรื่องไป แต่ทีเนี้ย มันยังมีสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือ ไอ้ คอร์ดที่4 minor นะครับ B flat minor 7เนี่ย ก็มีคนที่เขา เช่นเรายกตัวอย่างว่าเราดึงคอร์ด B flat minor 7เนี่ยลงมานะ แต่เราเล่นเป็น B flat minor 6 นะครับ เลย อย่างนี้คือชัดเจนเลยนะครับว่า B flat minor 6 เนี่ยคือมันจะไปเป็น choice ที่2ได้เท่านั้นเพราะว่าถ้าเป็น choice แรกเนี่ยไม่ได้แล้ว choice ข้อ1เนี่ยมันไม่ใช่คอร์ดนี้ choice ที่3ก็ไม่ได้อย่างนี้มันก็ชัดเจนเลยว่าคือ ข้อ2แต่ที่เรามองแยกออกไปอีกจาก B flat minor 6 เนี่ย มันมีสิ่งที่น่าสนใจก็คือมันยังมีสเกลที่เป็นสเกล B flat melodic เนี่ยครับสามารถเล่นบนคอร์ดนี้ได้ เหมือนเดิมนะครับผมใส่ให้ครบก่อน B flat B flat melodic minor เนี่ย ถ้าในที่นี้เรามี B flat minor แล้วผมลอกข้อ1มานะครับ ก็คือ ข้อ1เนี่ย B flat minor scale เนี่ยมีโน้ตอะไร flat บ้างคือผมลอกมาใส่เลยนะ ตอนนี้ผมได้ B flat minor scale ครับ แต่ว่า melodic minor scale เนี่ย โครงสร้างมันอะ มันต่างกับ minor scale ก็คือตัวที่6กับตัวที่7มันจะสูงขึ้นมาครึ่งเสียง ตัวที่6ตัว G นะครับสูงขึ้นมาก็คือลบแฟลตออกไปตัวที่7สูงขึ้นมาก็คือลบแฟลตออกไปก็เป็น A ปกติ ตอนนี้เราได้ B flat melodic minor แล้ว พอมาเป็น B flat melodic minor เนี่ยอันนี้ยิ่งน่าสนใจเลยครับก็คือ เรากำลังดูว่ามันมีความสัมพันธ์ยังไงกับ F major scale ความสัมพันธ์ของมันเนี่ยดีกว่า B flat Dorian B flat Dorian น่ะ มันยัง เดี๋ยวผมเขียนเทียบให้ดูนะผมก็กำลังจะวงตัวที่มันมีโน้ตร่วมกับ key F major เนี่ยอันนี้ตอนนี้ผมก็คือลอกของข้อที่2มาที่เป็น B flat Dorian นะ แต่ว่าของเราเนี่ยเป็น melodic minor ตัวที่7มันก็สูงขึ้นครึ่งเสียงอีกอะแปลว่ามีโน้ตร่วมกันเพิ่มอีกตัวหนึ่ง เท่ากับมีโน้ตร่วมกันทั้งหมด ก้อนนี้4ก้อนนี้2 6ตัวเลย มีโน้ตร่วมกัน6ตัว ก็ เยอะที่สุดเลย ถ้าเราพูดถึงความกลมกลืนเนี่ยผมว่า Melodic Minor เนี่ยก็คือเป็น ตัวเลือกที่น่าสนใจในการมองแล้วก็เล่นในตำแหน่งเนี่ย แต่ถ้าเราเล่น Melodic Minor แล้วเนี่ย เราจะมาเล่นคอร์ด B minor 7 ไม่ได้นะครับ ก็จริงๆมันก็ไม่ใช่ไม่ได้นะครับก็คือถ้าตัว7ที่เราเล่นเป็น minor เนี่ยมันจะเป็นโน้ตตัว7เนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ในคีย์ของ Melodic นะ มันได้ไม่ได้นี่อีกเรื่องนึงแต่คืออันนี้เราเอาข้อเท็จจริงมาคุยกันว่ามัน ตัวที่7มันจะไม่ใช่นะครับ ตัวที่7ของอันเนี้ยเขาเป็น G แต่ถ้าเกิดเป็นไอตัว7 7เนี่ยมันจะเป็น G flat เนี่ย เนี่ยครับก็ถ้าเราเจอคอร์ดที่เป็นคอร์ด4 minor นะครับ นี่ครับ ที่ผมตีกรอบอยู่คอร์ด4 minor เนี่ย choice ที่มันน่าสนใจเนี่ยก็คือ choice นี้ครับ Dorian กับ choice นี้ที่น่าสนใจมากๆ ผมเขียนว่านี่คือ choice ที่1อันนี้คือ choice ที่2นะครับ ที่เหมาะสมนะครับแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เราพบเห็น แบบนี้ได้อยู่ อันนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ที่ผมเล่น improvise ไว้นะครับ